สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Buzzing แหล่งรวมความรู้เกี่ยวกับยานพาหนะทางอากาศและยานยนต์ที่ทันสมัยที่สุด วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินฝึกโจมตีเบา K8 Karakorum ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างจีนและปากีสถานที่มีชื่อเสียงในด้านความคล่องตัว ราคาย่อมเยาและประสิทธิภาพที่เหมาะสำหรับทั้งการฝึกนักบินและภารกิจรบเบื้องต้น ในปี 2025 นี้ K8 ได้รับการอัปเกรดครั้งสำคัญหลายด้านทำให้กลายเป็นเครื่องบินที่น่าจับตามองมากยิ่งขึ้นในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาและกองทัพอากาศที่ต้องการเครื่องบินฝึกขั้นสูงที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลาย สำหรับ K8 Karakorum นั้นเป็นเครื่องบินฝึก 2 ที่นั่งที่มีโครงสร้างแบบ Low Wing Monoplane และติดตั้งเครื่องยนต์แบบเทอร์โบแฟน มีน้ำหนักเบาและควบคุมได้ง่าย จึงเหมาะสมสำหรับใช้ฝึกนักบินในระยะต้นไปจนถึงระยะกลาง และสามารถใช้งานเป็นเครื่องบินโจมตีเบาได้ด้วย สำหรับปี 2025 นี้ K8 ได้รับการปรับปรุงหลายด้านเช่นการติดตั้งระบบเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายระยะไกล การเสริมระบบอิเล็กทรอนิกส์และการใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาเพื่อลดน้ำหนักโดยรวมและเพิ่มความทนทานต่อสภาพแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงด้านระบบควบคุมการบินให้แม่นยำมากขึ้น เพื่อให้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นสำหรับนักบินใหม่ รวมทั้งรองรับการติดตั้งอาวุธนำวิถีในบางรุ่นเฉพาะกิจ ราคาของ K8 Karakorum ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพ โดยมีราคาโดยประมาณต่อหน่วยอยู่ที่ 10-15 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับสเปคและอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้ง กองทัพอากาศของหลายประเทศเลือก K8 เพราะเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับการฝึกนักบินและภารกิจสนับสนุนภาคพื้นดินในราคาที่ไม่สูงเกินไป ช่วยประหยัดงบประมาณในระยะยาวโดยไม่ลดคุณภาพการฝึกหรือการปฏิบัติภารกิจ เครื่องยนต์ของ K8 รุ่นมาตรฐานคือเครื่องยนต์เทอร์โบแฟน AI 25 TLK ที่พัฒนาโดยยูเครนซึ่งให้แรงขับประมาณ 16.9 กิโลนิวตันทำให้เครื่องบินสามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีระยะทำการบินไกลประมาณ 2,200 กิโลเมตรทั้งนี้ในรุ่นใหม่ปี 2025 มีตัวเลือกในการเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์ WS-11 ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นของจีนที่ประหยัดเชื้อเพลิงและให้แรงขับคงที่มากกว่าทำให้เพิ่มสมรรถนะในการขึ้นบิน บินไกลและลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาระยะยาว ด้านอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง K8 ถือว่าทำได้ดีเมื่อเทียบกับเครื่องบินเจ็ตระดับเดียวกัน โดยใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยประมาณ 800 ลิตรต่อชั่วโมงในระหว่างการบินฝึกทั่วไป และจะเพิ่มขึ้นเมื่อติดอาวุธหรือทำการบินโจมตี ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศ ภารกิจและน้ำหนักบรรทุกจริงทำให้การใช้งานในระยะยาวไม่สิ้นเปลืองมากนัก และสามารถเติมเชื้อเพลิงได้ง่ายจากสนามบินขนาดเล็กในหลายพื้นที่ทั่วโลก ภายในห้องนักบินของ K8 Karakorum ถูกออกแบบให้รองรับนักบิน 2 คนแบบ tandem seat โดยมีอุปกรณ์การควบคุมที่เหมาะสำหรับการฝึกบินจริง โดยเฉพาะในรุ่นใหม่ปี 2025 ที่เพิ่มระบบ Glass Cockpit พร้อมหน้าจอมัลติฟังก์ชัน MFD ที่ให้ข้อมูลการบินแบบเรียลไทม์และสามารถตั้งค่าต่างๆ เพื่อจำลองสถานการณ์การบินได้อย่างสมจริง มีระบบปรับความดันห้องนักบินให้ความสบายกับนักบินในระดับความสูง มีที่เก็บสัมภาระเล็กน้อยเพียงพอสำหรับภารกิจสั้นๆ ระบบอินโฟเทนเมนต์และการเชื่อมต่อในเครื่องบิน K8 นั้นไม่เหมือนกับเครื่องบินโดยสารทั่วไป แต่มีการเพิ่มระบบสื่อสารแบบดิจิทัล วิทยุคลื่นหลายย่านความถี่และระบบ Data Link ที่ใช้เชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการและเครื่องบินลำอื่น ๆ ในรุ่น 2025 มีการเพิ่มระบบจอ HUD Head Up Display ที่สามารถแสดงข้อมูลสำคัญไว้ที่ระดับสายตาของนักบินได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากทิศทางการบิน ช่วยให้การฝึกและการรบมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้านความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือนักบิน K8 มีการติดตั้งระบบควบคุมการบินอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนความสูงต่ำการบินออกนอกแนวทางรวมทั้งระบบยิงเบาะนั่งฉุกเฉิน Ejection Seat ที่สามารถใช้งานได้ในกรณีเครื่องบินเสียหายอย่างรุนแรง นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความเร็ว และสมดุลอัตโนมัติที่ช่วยให้นักบินใหม่สามารถควบคุมเครื่องบินได้ง่ายขึ้นระหว่างการฝึกบินในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน โดยสรุปแล้ว K8 Karakorum รุ่นปี 2025 เป็นเครื่องบินฝึกที่มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยม เหมาะสมกับทั้งการฝึกนักบินใหม่และการใช้งานเป็นเครื่องบินโจมตีเบาในภารกิจจริง ด้วยราคาที่ย่อมเยาสมรรถนะที่เชื่อถือได้และระบบช่วยเหลือต่างๆ ที่ครบครันทำให้ K8 เป็นทางเลือกที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับกองทัพอากาศที่ต้องการความยืดหยุ่น และความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ หากคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง Bike Buzzing แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ